ก็มีคำถามว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้เข้ามาด้วยครับ
มองตาเขาแล้วก็เหมือนกับเขาอยากมาอยู่กับเราอะ
วัน วัน เป็นอะไรอ่ะทำไมร้องเสียงดังเชียว
ฝันร้ายอันหนึ่งมีผู้หญิงมาขอร้องให้ช่วย ฉันรู้สึกว่ามีคนจ้องมองพวกเราอยู่ตลอดเวลา มีผู้หญิงมานั่งอยู่อยู่ปลายเท้าอ่ะมันน่ากลัวแล้วก็น่าสงสารด้วยหนึ่ง วันมันพาใครมาด้วยวะ
เฮ้ย คงเป็นเพื่อนที่คอนโดเหรอมั้ง
เขามาบอกวันว่า คนเป็นน่ะช่วยแล้วแต่ทำไมคนตายไม่ช่วย
จิตวิญญาณน่ะอาจจะฝังอยู่ในตุ๊กตา เพื่ออยากให้เราเข้าไปช่วยพวกเขา มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เราต้องมีหลักฐาน
แล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่หลักฐานเหรอผีมาบอก
ผีมาบอกนี่นะหลักฐาน เดี๋ยวก็โดนจับหาว่าบ้า
อ่าแล้วญาติคุณกลับไปแล้วเหรอครับ
ญาติที่ไหนอะคะ
ก็เวลาผมเดินผ่านหน้าห้องคุณน่ะผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้นะครับ
กิฟไปสองทำไมมีสาม